หัวปลาหม้อไฟเหรอ หัวปลาหม้อไฟ
อยู่ตรง
พอไปขึ้นประกวดจริงๆก็ไม่ส่งสาร
ดร่าม่าเดือดในโลกออนไลน์ วันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เพจคนรักนางงาม เข้าไปลุมถล่ม YouTube ของช่อง Top News เพราะว่ายายแก่เจ๊ปองอัญชลี เหยียดอะแมนด้า ในรอบชุดประจำชาติว่าชุดประกาศเหรอ นึกว่าชุดหัวปลาหม้อไฟ เป็นการพูดเชิงว่าหัวปลาอยู่ตรงอวัยวะเพศของอแมนด้าจะต้องมีการพูดคุยกันแล้วในเรื่องนี้ ว่าอแมนด้าเรื่องที่ชอบ call out ในเรื่องของประชาธิปไตย นึกว่าพอไปอยู่บนเวทีแล้วจะแสดงออกมาซะอีก เอาจริงๆกูก็รู้สึกว่าอายเหมือนกันนะ ที่กูมีนายกเช่นเนี้ย จริงๆก็อยากให้อแมนด้าเนี่ยประกาศไล่บิ๊กตู่บนเวทีมิสยูเลย แต่ก็รู้อยู่นะว่าน้องต้องมีมารยาทไม่เหมือนกับอีแก่ในช่อง เราไปฟังคลิปเต็มๆกันนะครับ
ทีนี้มาดูชุดประจำชาติของไทย ไทยเนี่ยคุณอาแมนด้าใช่ไหม
ครับ
ไทยเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยจอยจอยจอยชอดชอดชอดเลยนะ
ครับ
ตำหนินู่นตำหนินั่นตำหนินี่พอไปขึ้นประกวดจริงๆก็ไม่ส่งสารฉันยังนึกว่าแกจะไปถือป้ายแบบบิ๊กตู่ออกไปอะไรเงี้ยนะ
แต่ดีแล้วพี่ไปทำอย่างนั้นอายเขา
อันนี้ไม่อาย
คุยมึงไม่อาย
ก็
แต่
เหรอ
จ่าหน้าประเทศ
เธอดูชุดประกาศ เธอดูชุดประกาศ
อย่างน้อยธงไทยก็ยังครบสามสีเป็นธงไตรรงค์พี่บอก
โอเคแล้วทำไมประกาศไปอยู่ตรงนั้นน่ะหัวปลา
หัวอยู่ตรง
หัวปลาหม้อไฟเหรอ หัวปลาหม้อไฟ
อยู่ตรงพุงอยู่ตรงพุง
พุงเหรอ
อยู่ตรงพุงพี่
จริงเหรอ
ไม่ใช่ตรงนั้น
จริงเหรอ
นี่อยู่ตรง
บก.ใหญ่อย่าง Image บอกว่ามันไม่ใช่พุงนะ
ไม่ใช่พุงไอ้เหี้ยอะไรอีสัตว์
คุณคำรณปราโมทบอกว่าเราต้องคุยกันเรื่องนี้หน่อยแล้วนะนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่บอกพี่เปิด Clubhouse เลย นี่คือเรายังนึกเลยนะว่าเขาเนี่ยจะมีธงไตรรงค์ครบ3สีไหม
เป็นห่วงเหลือ
เออ
เขาจะออกประกาศอะไรไหมก็ไม่มีอะนะคะแต่
เกินเรื่องธงไตรรงค์
อ่า
ก็สวยดีล่ะประกาศนะเอาละ
ปากเรืออะไรเนี่ยเป็นนักข่าวได้ยังไงพูดจาไม่มีการวิเคราะห์เลยไม่ควรจะเป็นนักข่าวเลยมาพูดจาอะไรเหี้ยๆแบบนี้จรรยาบรรณของความเป็นนักข่าวไม่มีเลยอายุอยู่มาจนปูนนี้แล้วทัศนคติก็ทางลบอย่างเดียวเลย เป็นประชากรที่ด้อยคุณภาพมากเลยที่เข้ามาดูในช่อง Top News เนี่ย แล้วชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่ออกแบบส่งประกวดเข้ามาแล้วก็ชนะเลิศนะครับเป็นธีมของวรรณคดีนะครับ ได้รับโหวตให้ชนะเลิศแต่คนอื่นมาขำมาบูลลี่ชุดแบบนี้มันไร้มารยาทมากๆ ตอนที่เขาออกมา call out ทำเป็นไม่ให้ค่าน้องอแมนด้าแล้วตอนนี้ทำ มาพูดถึงมากล่าวถึงถ้าไม่ชอบไม่รักกันน่ะนะก็ไม่ต้องพูดเลยก็ได้อีสัตว์อีแก่ ผู้ประกาศข่าวมีความคิดแบบต่ำมากทัศนคติแย่นี่เหรอสื่อของไทย present ชุดประจำชาติได้แบบไม่ให้เกียรตินางงามหรือตัวแทนประจำชาติและบุคลากรที่ช่วยส่งเสริมสร้างสรรค์ชุดที่งดงามให้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของไทย เขาไม่ใช่ไม่รักชาตินะครับเขาแค่ไม่รักนายกเมือง กูบอกให้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวนี้ก็ร่วมกันพูดคุยได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ หงุดหงิดอันนี้ข่าวด่วน สำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สงสารแม่งเป็นสื่อเหี้ยอะไรไม่มีทัศนคติมุมมองของสื่อเลย แม่งใช้อารมณ์ล้วนๆ เหี้ย มันด่าตัวเองเลย